มื้อนี้นะคะ มานะคะในคลิปนะคะถ่ายทอดสดเลยเนาะพี่น้องเนาะสดสดร้อนๆนะคะด่วน เพราะว่าปู่สามแปดนะคะได้โทรนะคะ แจ้งเขามาด่วนนะคะ แล้วก็ชบาเดินทางมาเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าปู่ว่าเลขลูกสาวปู่มาแล้วนะคะ ก็คือเป็นเลขวิ่งนะคะสองตัวนะคะ มาหนึ่งตัวนะคะ ประกันล้านเนาะพี่น้องเนาะมาทุกงวดนะคะเนาะ อาจังใดก็รอไปติดตามรับชมนำกันเด้อค่ะ เด้อสิฮอด วัดปู่แล้วนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ เพิ่นก็ให้มาหนึ่งหนึ่งกับสองเนาะพี่น้องเนาะแต่เขาหนึ่ง เขาหนึ่งสี่นะคะ แล้วก็เลขลูกสาวปู่เพิ่นก็หมานนะคะ เดี๋ยวจังไปรอ ถามปู่นำกันนะคะ ว่าเลขลูกสาวปู่งวดนี้นะคะ เพิ่น เพิ่นซื้อตัวใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ที่แน่ๆเลขวิ่งได้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปู่โทรว่าได้ด่วนนะคะ เพราะว่ามื้อเช้านะคะช่วงเช้าของวันที่สิบห้านะคะ เดินทางมานะคะ ปู่ว่าจะมาในช่วงแรกนะคะ ของวันที่สิบห้านะคะเนาะพอดีปู่โทรด่วนนะคะก็เลยมานะคะเนาะ อ่าพี่น้องคนไหนเขามารับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปเด้อค่ะ พี่น้องคะกดไลค์กดแชร์ออกไปเป็นกำลังแรงใจให้นำนะคะเนาะ ใกล้ฮอดแล้วค่ะพี่น้องคะค่ะไปฟังนะคะ สดๆเลยนะคะ จากปากปู่นะคะมื้อนี้นะคะ
เลขวิ่งของลูกสาวปู่เด้อครับ เป็น เลขวิ่งมาจากกรุงเทพวงในเด้อครับเพิ่นว่า
อันนี้มากับบ่าวกุ้งพารวยนะคะ แล้วก็ สาวลาวพารวยนะคะมื้อนี้มากับทีมงานคือเก่าพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานนำนะคะเนาะ เบิ่งพี่น้องกำแพงวัดค่ะยาวยาวค่ะ พื้นที่วัดร้อยกว่าไร่นะคะเนาะพื้นที่วัดที่ปู่อยู่นี่ร้อยกว่าไร่นะคะ เป็นวัดป่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาจังไปติดตามรับชมนำกันเด้อค่ะ พี่น้องคะสดๆเลยนะคะ มื้อนี้นะคะ ด่วนค่ะย่านพี่น้องหาซื้อบ่ทันนะคะ ถ้ามักตัวใดเอาเลขวิ่งของปู่นะคะ ไปนะคะ ประกบคู่นะคะ เลขวิ่งของลูกสาวปู่ไปประกบคู่ใส่กันได้เลยนะคะเนาะ จอดด้านนอกนี่แหละ
ปู่ครับ
ฮะ
ไปไปครับ
โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ลูก
ค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นบริเวณวัดของปู่นะคะ พี่น้อง ชัดเจนบ่น้อค่ะ พี่น้องคะสัญญาณชัดเจนบ่ค่ะเนาะพิมพ์เขามาบอกในเด้อพี่น้องคะ ถ้าสัญญาณบ่ชัดเจนนะคะเนาะเดี๋ยวฉบาจะได้เป็นเปลี่ยนเป็นท้ายคลิปให้นะคะ ถ้าสัญญาณนะคะ มันชัดเจนดีกะเฮาเอาสดๆกันไปเลยเนาะค่ะเนาะ ปู่ค่ะ พี่น้องฮอดกุดปู่แล้วนะคะเนาะ แล้วรอรอปู่ลงมาสักคราวเด้อพี่น้องเด้อ ห่วย มาหอดคือเสียงบักบกตกใส่กันตื่นให้ปู่ ค่ะพี่น้องเดี๋ยว รอนำกันนะคะ พี่น้อง รอทีมงานนะคะ รอปูแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเนาะเน้นย้ำนะคะ ก่อนหวยออกนะคะ ว่าปูสิได้ฝากตอนเป็นตัวใดนะคะ รอมาติดตามรับชมนำกันนะคะ อ่าเลขลูกสาวของปูนะคะเนาะเลขลูกสาวปูนี่ก็คือตั้งแต่นะคะ สอบถามปูมานะคะ ในทุกๆงวดก็คือบ่พลาดนะคะสำหรับเลขวิ่ง สำหรับสายวิ่งสายหลูดอย่าพลาดเลยนะคะเนาะ เอาค่ะพี่น้องรอปูสักครู่เด้อค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะเนาะ ชัดเจนดีบ่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะสัญญาณชัดเจนดีบ่เนาะค่ะ ถ้าบ่ชัดเจนนะคะ บอกในเด้อพี่น้องค่ะคอมเมนต์บอก ค่ะ ถ้าบ่ชัดเจนก็สิเปลี่ยนเป็นถ่ายคลิปให้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะ หนึ่งร้อยแปดสิบสองคนนะคะเนาะ มาเบิ่งนำกันนะคะ สดๆนะคะ ปูโทรด่วนพี่น้องตอนแรกนะคะ ผู้ใดที่รอเลขวิ่งเงินล้านของเจอนะคะ รอสักครู่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า หลังจากที่เอาแนวทางตัวเลขจากปูสามแปดแล้วนะคะก็สิไปเอาต่อนะคะ กับ เจอเนาะพี่น้องเนาะ
บ่าวกุ้งไปหามา
ชัดเจนจ้าเอาชัดเจนดีนะคะเนาะ
ตอน เอฟ ซี ช่องครับผมมาเบิ่งนำกันครับปูว่า
เมื่อกี้ใกล้
เลขวิ่งลูกสาวปูมาแล้วครับผม สองตัวเข้าหนึ่งตัวสิเป็นตัวใดครับงวดนี้ มารับเบิ่งรับชมพร้อมๆกันกับบ่าวกุ้งครับ
การนมัสการครับปู
กราบนมัสการครับปู่
เออเออ
ครับผม
การปู
โอ้สายด่วนแล่นมาเลยปู่
<laughs>
กำลังสดข้าวปุ้นอยู่ปูกำลังกินข้าวเที่ยง
มันเขาเรียกปูนแล้วนี่ห้า
ตรงกับเลขปูบ่ค่ะ
โอ้ยครับยังไงห้าสามห้าห้าสาม เอากันกรอบ
อ๋อ
นี่ก็แปด ห้าแปดนี่ไม่ใช่ละเมื่อไปใช้ดอกเลข
โอ
บ่ไปใส่แม่นบ่ปู
้ครับ
เพิ่นเพิ่นได้มาเป็นตัวใดก็ค่ะปู
ห้ากับหก
ห้ากับหกบ่ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
ห้ากับหกล้านเปอร์เซ็นต์เอาครับ
มาหนึ่งตัวแน่นอน เอา
เด่นห้า
ออกจากปากปู
พี่น้อง
เด่นคือห้า
เด้อครับ
เด่นที่ห้า
เพิ่นเด่นหาบ่ปู
แม่นแหละ
อ๋องวดที่แล้วเพิ่นเด่นหนึ่งแม่นบ่ปู
นั่นแหละ
เอา
อ๋อเอาค่ะเอา
มาห้ากับหกแต่ว่าเพิ่นเด่นห้าครับผม
ค่ะ พี่น้องเด่นหาเด้อค่ะ พี่น้องคะวิ่งนะคะห้ากับหกเด่นไปที่ห้านะคะเนาะเลขลูกสาวปูมาแล้วนะคะ ปูลูกสาวปูซื้อตัวใดแน่ค่ะ
เด้
ปู
เนี่ยก็ชื่อชื่อ ห้าสามห้าสามห้าห้าสามห้าแปด
โอ้เพิ่นซื้อหาสามสามห้า
อืม
ห้าสามสาม
ห้าสามสามห้าติปู่
โอ้แสดงว่างวดนี้เพิ่นเพิ่นเป็นเลขประกบคู่นี่เพิ่นชนกับของปูนบ่ค่ะปู
นั่นเนี่ยมันเข้ากัน
โอ้นี่เอาพี่น้องนี่ค่ะ
อืม
เข้ากันว่าซั่นปูว่า สามห้า นะคะเนาะ
สาม
สามห้าห้าสามเอาไปมันกัน
สามห้าห้าสามเนาะปู่เนาะ
สามห้าห้าสาม
กับสามกับห้าแปด
โอ้หาเป็ดตัวหนึงเนาะ
กับห้าแปด
ห้าแปดแปดห้า
ปู
มันก็นั่นหลังไม่ใช่ละ
สามห้าห้าสามแม่นบ่ปู่
มันก็ต้องไปหลายเอง
ครับ
โอ้เอา
สองคู่เนาะ แต่ว่าก็เราก็กลับเอานำ
เอาเดี๋ยวสิเขียนให้พี่น้องแฟนคลับทางช่องนะคะเบิ่งนะคะเนาะ
มันก็เรียกกูแล้วเขา
เขาเรียกปูเลยเนาะปูเนาะ
คือเขา
ค่ะ
อืม
เอาเดี๋ยวเขียนให้สักครู่นะคะ
อืม
มาแน่นอนนะคะ
อันนี้
สองตัวมาหนึ่งตัวเลขลูกสาวปูนะคะเนาะ
ครับสำหรับผู้รอคอยเนาะครับเนาะ เลขวิ่งลูกสาวปู่
วิ่งหารถไปสิหาเที่ยว
มาแล้วครับ
หา
ห้ากับหกปู่ว่าครับ ตัวเน้น
วิ่งห้าเนาะประกันล้านเปอร์เซ็นต์เนาะปู่
ตัวเน้นก็คือห้าเนาะครับเนาะ วิ่งห้ากับหกตัวเน้นๆครับ ก็คือห้าครับ เอา เอฟ ซีผู้รอคอยครับ
เลข สาว
มาเบิ่งพร้อมๆกัน
นี่ก็มี มาบนมาสองตัวเขาเทิงตัวนี้อีกพร้อม
อ๋อชนกันอีกเนาะปูก็ของปูเนาะ
ห้าตัวมาสองตัวบน
ครับ
ค่ะ
สามตัวก็มีน้ำเทียม มาผ่านคันบ่มีนี่ก็บ่ถืออีก
คันบ่มีอยู่นี่ก็บ่ถูกอีก เอา
เบิ่งเอาเด้นประกอบเอาไปก็ได้
ครับ
ค่ะ
นั่นเลขเขามาหามันเข้ากันเลย
สามแปดศูนย์ห้าเจ็ดนี่บ่ปู่
เออเออนี่แหละนี่
ค่ะ
นี่มันของเขามาเข้ากันหาเลย
เห็นว่าชนหาแล้วเนาะปูเนาะอ๋อค่ะ
ต้นหาเดียวนี่แล้ว
ห้าสามเป็นไปได้บ่ปู่
เลข
ได้เนี่ยห้าสามสามห้าเนี่ย
เอาครับผม
ก็ห้าสามสามห้า
บ่าว บ่าวกุ้งหนักแล้วเด้อครับ อัน อันห้าสามนี่ครับ
นั่นละเอาเลย
ผมจัดหนักแล้วเด้อปู่ห้าสาม
นั่นละถือแล้วมันถือแล้ว
โอ้ถึกแล้ว
ครับ
เอาบนล่างบนมันเข้ากันเลย
หาสะสามหากับแปดหาเนาะปูเนาะ
อืม
เออนั่นแหละ
ค่ะ
ห้าสามสามหากับห้าแปดห้าแปดห้าแปดเด้อ
หาแปด
เออปูมักหาเด้ห้าห้าแปดบ่ได้ทิ้งไปใช้ตะเกาหาเลยยัง
อืม ปู่มักห้าแปดเนาะปู่เนาะ
โอ้ค่ะ
เอาครับ
ปูยังหาเลยตะเกา
ปูลูกสาวปูเพิ่นนักตัวใดค่ะปู เพิ่นบอกบ่ปูวันนี้ว่าเพิ่นนักตัวใดปู
นี่แหละสามหาหาสาม
โอ้
โอ
โอ้เพิ่นนักหา
มักห้าสามเนาะ
้สามห้าห้าสาม
สาม พี่น้องลูกสาวปูนักสามหาหาสามพี่น้องคะเพิ่นเด่นหาเลขเพิ่นมานะคะเด่นหาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าปูว่ามาล็อกไก่ก่อนเลขสิออกมือหนึงนะคะพี่น้อง
บ่าวกุ้งก็มาจอบแล้วล่ะครับพี่น้องมื้อเช้านี่คลิปหนึ่ง
มือมือ มือเสามาแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าปูว่านัดมาเป็นช่วงแรกนะคะเนาะ
ครับสำหรับผู้ใดที่เบิ่งมื้อเช้านี้ก็คอมเมนต์เข้ามาหาบ่าวกุ้งครับ ก็ว่าไปตามให้แหน่เด้อบ่าวกุ้งก็มาแล้วเด้อครับ
ค่ะเอาฝากพี่น้องเบิ่งนะคะเพราะว่าปูว่าลูกสาวปูนะคะนักไปที่สามหาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าบ่มักนะคะเลขของเพิ่นนี่พี่น้องเอาเอาหาไปนะคะไปจับคู่เอง
จับเอาเด้อหาไปจับเอาจับเอาเด้อหาไปจับเอา
ค่ะ เอาปูว่า
ผู้ใดมีเลขในดวงใจครับ มาจับใส่กับเลขวิ่งของลูกสาวปู่ครับ
เอาชัดเจนบ่เนาะค่ะพี่น้องคะ ปูว่าเอาหาไปจับใส่เองเลยนะคะคันบ่มักเนาะค่ะเนาะ นักตัวเดียวนี่ละติปู่เพิ่นหนัก
เออนะ
โอ้ลูกสาวปู่พี่น้องเวลาใดเพิ่นได้เที่ยละหลายแสนแฮงเนาะค่ะเนาะลูกสาวปู่นี่เล่นหนักนะคะคันตัวใดเพิ่นเน้นคักๆนะคะ ในงวดที่ผ่านมาเพิ่นถือซุงวดค่ะพี่น้องคะเพิ่นเพิ่นเอาเลขเด่นเพิ่นมาแล้วก็มาจับใส่เลขของปู่นะคะเพิ่นก็เลยถือทุกงวดอีหลีนะคะเนาะแล้วงวดนี้ เลขเพิ่นมาหาแล้วปู่ก็มักหาอยู่แล้วนะคะ ลูกสาวก็คือลูกสาวปู่นี่เน้นหนักไปที่สามหานะคะเนาะ เอาพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ
สามหา
เอาแคปหน้าจอครับ
สามหาหาสามแล้วเนาะปู่เนาะ
เป็นแนวทางฝากตอน
เป็น
เอฟ ซีคุณพ่อคุณแม่ที่เราเบิ่งรับชมทางบ้านครับผมไปวิเคราะห์เป็นแนวทาง
อ๋อ มีฝากอีกว่าปู่โค้งสุดท้ายแล้วปู่
เบิดแบบมึง
เบิดแล้วแค่นี้บ่ค่ะ
สุดท้ายแล้วสุดท้าย
เบิดอีหลีแล้วบ่ปู่
อืมเบิดมันมีแนว
โอ้
อ๋อเอาพี่น้องปู่ว่าเบิดแล้วปิดท้ายแล้ว
ไม่ใช่
เบิดแล้ว
นะคะเนาะ
โค้งสุดท้ายท้ายสุด เน้นย้ำย้ำเน้นเน้นเอาคักๆอีหลีครับผม
บ่เอา บ่เอาหลายคลิปเนาะปู่เนาะเอาคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเนาะปู่
บอกแค่นี้ แค่นั้น
โค้ง
ค่ะ
สุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายท้ายสุดแล้วสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมเนาะ
เอาลืมเขียนวันที่ให้แฟนคลับเพิ่
มัก
เอา
นเอามาเขียนวันที่
ให้มักหันให้ติดหาอย่างเดียวหาเอา
ติดหาอย่างเดียว
นั่นแหละ
คันวิ่งนี่ฟันวิ่งไปที่หาเลยเนาะปู่
ที่หาเลย
อ๋อเอาเอาพี่น้อง ปู่ว่า
ห้าสี่ห้า
สิเอาตัวใดมาจับใส่กระสร้างยาทีมหา ปู่ว่าประกันล้านเด้อพี่น้องเด้อมั่นใจคัก
ล้าน
เพราะว่าเลขเพิ่นมาแต่ละงวดพี่น้องคันว่าเด่นตัวใดเขาตัวนั้น
ครับ
ก็คืองวดที่ที่ผ่านมาเพิ่นเด่นหนึ่ง
หนึ่งสี่เต็มเต็มครับผม
เขาหนึ่งสี่เต็มเต็มพี่น้องแต่งวดนี้เพิ่นเด่นหานะคะอย่าพลาดเป็นเด็ดขาดนะคะเนาะ
ครับผม
เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางฝากตอนกัน ถ้ามักถ้าชอบเฮาจังตามบ่มักเฮาปล่อยผ่านเนาะพี่น้องเนาะ เอาชัดเจนนะคะเนาะพี่น้องเขามาแล้วชัดเจนนะคะเนาะ อ่าสิขอนะคะ จบไลฟ์เคียงแค่นี้ได้อพี่น้องเด้อไว้ไปเจอกันนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ ของแนวของแนวทาง เจอเงินล้านนะคะเลขวิ่งเฮาจังไปติดตามนำกันนะคะ ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ เด้อ เอาพี่น้อง
ไม่แค่นั้น
อันนี้ก็ครับปู
ไม่แค่นั้นละเบิดแล้ว
มีแค่นี้เนาะปูเนาะเบิดแล้วพี่น้องเอา
ถูกแล้วเด้อปู่เนาะอันนี้เนาะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
เอาค่ะ ชัดเจนพี่น้องเอาค่ะ ขอให้ปังๆเด้อเอาสาธุสาธุพี่น้องเขามารับชมนะคะ ให้ได้เงินแสนเงินล้านเนาะพี่น้องเนาะมันมานนะคะบ่มัก นะคะ ตัวที่ลูกสาวปูจับให้นะคะสามหานี่พี่น้องเอาไปนะคะ เด่นหาเลยนะคะเนาะเด่นหาหาจับใส่เองนะคะ พี่น้องเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะเนาะเอาสำหรับนะคะไล่นี่นะคะ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันนะคะ ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางของเจอเงินล้านนะคะอ่าออกจากปูไปแล้วนะคะ สิไปติดตามนะคะ เพราะว่าพี่น้องแฟนคลับทางช่องนะคะเรียกร้องเขามาหลายนะคะสำหรับแนวทางของ เจ โอ นะคะจังไปเบิ่งน้ำกันนะคะ ว่าสิชนนะคะ กับเหล็กปูอีกบอนะคะเนาะเอาสำหรับไลน์นี้ขอลาพี่น้องไปก่อนสุขุสุขคนนะคะเด้อสวัสดีค่ะ